พ้ก็เท่าไหร่สี่พันอะ
Look at this team.
อ่า
We're gonna kill it. And by it, I mean those bombs over there.
ตอนนี้ frame rate ผมสองร้อยสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบเอ๊ะ
ปรับ low ให้หมดอ่ะมึงจะยิงง่ายขึ้นเว้ยเอายิงมึง smoke smoke ตรงนี้เกมทำเข้ามาพี่ลูกดิไป
One down. Plant the spike.
Right there.
Cover, cover, cover.
Spike planted.
Three for me.
เฮ้ยตอนนี้เล่นดีป่ะตาแรกเล่นดีเลยไอเกมเดินไหม
เชื่อมาปะ
มันจะเคาะ
No, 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 no.
เอ้าเฮ้ย
แม่ง
กูว่าละหลังเข้าไอ้เหี้ยเกลียดว่ะ
One enemy
ปาเป้าได้ดีไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
No.
เฮ้ย
อะไรกูเองเลน่า
Drop in a smoke.
Out of charges.
Reloading. Drop in a smoke. Reloading.
เกมเดินไปเกมเอาเอา one smoke one smoke
Spike planted. Reloading.
Reyna low, Reyna low, Reyna low.
Last player standing.
ไป
You're right.
One enemy remaining.
Right.
Twenty.
เกมเกมต้อง spike วางวางตรงนี้วางตรงนี้อ่ะ
No peeking.
มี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 ปืนตกอยู่ข้างหน้ามึงนะโอ้
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
I try.
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้อะมึงตกใจเหรออ๋อ one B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 
Spike down A.
Sorry, sorry.
เอ spike อยู่ไหนวะ
ตกกันไหน ตกใน site อะพี่ เข้าไงอะเจาะปะ
ต้องเจาะมึงเจาะดิมึงเจาะ
Reloading.
My ult ready. Last player standing.
โอ้โหไม่ตายเชี่ยแม่งอยู่ข้างอยู่ใกล้อยู่ใกล้มึงนะอยู่ตรงทีนะอยู่ตรงนี้
Drop in a smoke.
เออ
On your left. Hard left.
Yeah.
I'll blind, I'll blind. Flashing.
เฮ้ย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 
Drop in a
Flash out.
Reloading.
ได้ไหวปะ
เดี๋ยวทำ
Cover, cover here. Um, yeah, hall.
Spike planted.
Reloading.
ไม่ได้ไหนวะ
Blinding. Reloading.
Don't foul, don't foul, don't foul. Don't fight, don't fight.
โอ้ยชิไม่มีใครช่วยเบรกกูเลยนี่
Waterfall one.
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
โอ้ย
Player standing.
ไอ้ตัวไอ้ระเบิดไม่วิ่งผ่านหน้าโอ้
One enemy remaining.
เออเอา
Grenade!
Clutch.
Nice.
Woohoo! I'm the pride of my.
Ow.
โอ้
You had your fun.
ไม่
My turn.
You ready?
เกมเกมไปซีเกมไปซีด่วนเลยกูอยู่
Last player standing.
โอ้
Flash.
Flash out.
No peeking. Enemy spotted A.
Concussing.
เฮ้ย
Clearing out.
Cutting their vision.
Reloading. Blinding. Spike planted. Enemy in defense.
One enemy remaining.
ตรงนี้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 
ไหนอะ
โอ้นี่นี่
Dropping a smoke.
โตแล้วเกมเกมมันต้องเกิดนะตอนเนี้ยอืมมึงวางเป้าอะไรของมึงมาเกม
ใช่
Get off.
ถูกแล้ว
มึงวางเป้าอะไรวะมึงวางเป้าแบบปีศาจจัดอะ
Before the
Buy the best guns you can.
เอ้าก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็นั่งเนี่ย
อ๋อ
ไม่ผมผมดึงลงไงเข้าใจปะดูดิแม่งบองโบ skin ผมจัดไม่มีใครเอาเลยอะ
เกมซื้อตะกอก็ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยอุ้ยเฮียไม่ทันจริงไม่ไม่ไม่แต่ตอนนี้ต้องเกิดผมขอเล่นก่อนเลย
Smoke, smoke, smoke.
ใช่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  smoke เกม smoke
ดูแล้วดูแล้วพี่อะลืมซื้อ smoke มา
ทำอะไรของมึงเนี่ย
Spike planted. My ult's ready. Flash out.
Target
ไม่ใช่ไม่เห็นว่ะ
I one of these.
I win again.
Anti, anti,
They are
Oh.
so dead. My ult is ready.
เกมเกมเดินไม่ต้องเดินก็ได้เกมเกมรอดีกว่า
One enemy remaining.
รอเกมรอเกมรอ
Maybe, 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 maybe.
เกมมองเออเขามองตรงนั้นแหละเพื่อนมองอีกฝั่งให้อยู่มองตรงนั้นไว้
Concussing.
โอ้ย
Nice.
Out of charges.
เอ้ยเป็นงานมาเล่นกับเพื่อนเนี้ย
มันก็พอเล่นเป็นอยู่
Switching sides.
มันจะไปลึกทำไมวะเพื่อนมันจะแหลมทำไมเนี่ย
Spikes in attacker spawn.
Just go, just go.
No need to suffer.
Nice.
ให้สมองให้ปะ
Nice. Now come down, come down, come down. Back, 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 see, back, see.
Three souls. My ult ready.
Thirty seconds left. One enemy remaining.
ไวกว่า
อยู่ไหนอีกตัวนึง
ผมวางเป้ารอเลยผมเริ่มเป็นแล้วพี่เลิฟไล่เป้าอ่ะ ไม่ทันแล้ว
Ten seconds left.
สวยมาก
Nice.
หรือหน้าดิ
สวยมาก
Outside of this gig, immortality.
โอ้ผมยิงตัวแบกมันวะโอ้โห เกิดดีป่ะพี่
Standing.
Oh my god.
I never left.
My bad.
Spike
โอ้โอ้สองฝั่งเลย
Last player standing.
Try, nice try.
ยิงใครก่อนดีวะ
จะเล่นปะสโมองไหมสโมองไหม
smoke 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 smoke
Still in sight.
One enemy
สวยสวยสวยล่ามไปน้อง
remaining.
ตัวเดียว
โอเค
เองเดี๋ยวกูเลื้อนเลย โอ้โอ้
ไอ้ยมึงมึงเข้าใจคำว่ามึงมึงใช้ตัว smoke มึงต้อง smoke ให้เข้า site ไม่ได้ดิ
มันไม่อยู่แล้วนะ
อยู่อยู่ข้างหน้านี่แหละ
Spike's here.
เพื่อนก็อ้อมหลังกันอ่ะ เห็นไหมอะ
เออ
Satchel out.
One enemy remaining.
My god, my eye break.
ใครเบรกวะ
You were pitiful.
My god.
ไม่ต้องมาสนใจ
They will cower.
Wow. Bro.
นี่ต้อง smoke หน้า site สิ นี่ตรงนี้งั้นมึง smoke ไปมันมันมันทิ้งแล้ว มันทิ้งตรงนั้นมาแล้ว
One enemy remaining. Spike down A.
ทำอะไรกู มึงกูข้างละมึงทำอะไรกูเฮียสองตัวกูไม่ลง
Nice.
วาย เฮ้ย
นี่กูเด็ดมิดแล้วไอ้เหี้ยถอยไม่ได้วะ
Reloading. You will not kill my allies.
เฮ้ยมึงแหลมแม่อะเฮ้ย
Three, three here, three here.
Fall back,
Nice. C, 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 C.
ซี ซี เกมมันต้องเป็นที่มึงแล้วแหละ
โอ้โห
เอาเอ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 
Smoke away, smoke away, close, smoke away, close.
อันตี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 
Flash out!
You can't kill, you can't kill.
Clearing out! Let's go!
Oh my god.
B B B B.
thirty seconds left.
They went B, they went B. No one's still here. One's still here.
รอรอรอไม่วาง
Eighty nine, eighty nine.
Right there.
เอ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 ยังมีมา
Nice.
Spike planted. One enemy remaining.
Nice shot.
เตรียมเดินเตรียมเดิน
I'm decayed. Can you cover? Can you wait, wait, wait.
What if you, what if you? Nice.